พายุการล้มละลายของกองทุนในโลกคริปโตเนี่ยดูเหมือนยังไม่จบง่ายๆนะครับล่าสุด Voyager ก็เป็นคริปโตโบรกเกอร์ชื่อดังเนี่ยก็ยื่นฟ้องล้มละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกิดอะไรขึ้นบิตคอยน์คริปโตจะกลับมาได้ไหมเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมมาคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้กดไลค์กดติดตามเอาไว้นะครับหรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกผ่านการเป็น Membership เพื่อให้คอนเทนต์เราดีขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยก็กดข้างล่างนี้สมัครกดจอยข้างล่างได้เดียวเช่นเดียวกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเรื่องของบิตคอยน์กันบ้างดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยตลาดคริปโตก็ยังดูไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับเคยดีขึ้นไปมา 20,000 21,000 นี่นะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ไหวครับร่วงลงมาอยู่ที่ประมาณ 19,000 ครับก็นานหลายเดือนแล้วนะครับที่คริปโตเนี่ยยังไม่กลับไม่ฟื้นมาเลยตั้งแต่สมัยเกิดเหตุการณ์เรื่องของ Luna Terra นะครับที่เป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่สร้างความหวาดกลัวในโลกคริปโตกันอย่างระนาวเลยนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้าที่ Terra จะเจ๊งจะแตกเนี่ยนะฮะบิตคอยน์เนี่ยก็ร่วงมาพักหนึ่งแล้วจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยจากเกิดเงินเฟ้อก็เรียกว่าร่วงพร้อมๆกับพวกตลาดหุ้น NASDAQ ตลาดหุ้นดาวโจนส์เลยครับพอตลาดคริปโตเนี่ยร่วงกันทั้งหมดเนี่ยนะครับบรรดาผู้ที่กู้เงินนะฮะหรือว่าใช้เลเวอเรจเกินตัวเนี่ยก็เจ็บตัวกันไปตามๆกันนะครับไม่เว้นแม้แต่สถาบันทางการเงินเกี่ยวกับโลกคริปโตชื่อดังครับคนแรกที่ไปก่อนเลยก็คือเซลเซียสนะครับที่เป็นคริปโตแบงค์ชื่อดังเนี่ยล่าสุดเนี่ยได้มีการจ้างทีมกฎหมายใหม่แล้วนะครับเพื่อจะมาเคลียร์เรื่องของการล้มละลายการฟ้องร้องการปรับโครงสร้างขององค์กรอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งทางเซลเซียสเนี่ย CEO เขาบอกว่าเขาก็ทำการหนีรอดจากเหตุการณ์ Terra ได้อย่างหวุดหวิดนะครับอาจจะมีโดนบ้างแหละแต่ว่าก็ไม่ได้โดนเต็มๆครับแต่ในฝั่งของคนที่โดนเต็มๆมามีไหมคือมีแน่นอนครับนั่นก็คือกองทุนที่ชื่อว่า 3AC นะครับโดยย่อมาจาก Three Arrow Capital ก็เป็นกองทุนชื่อดังนะในประเทศสิงคโปร์นะครับก็เรียบร้อยฮะยื่นล้มละลายครับเพราะว่าเจ็บหนักเจ็บอ่วมจากตัว Terra แล้วก็คริปโตร่วงยับด้วยเนี่ยนะครับก็เละเทะฮะโดน liquidate นะครับโดนเรียกหลักประกันอะไรกัน blah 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 กันมากมายนะครับแล้วก็เกิดหนี้เสียมหาศาลในองค์กรในโลกคริปโตขึ้นเยอะแยะแล้วคนที่ตัวเป็นโดมิโนตัวต่อไปคือ Voyager นั่นเองจะเรียกว่าซวยก็คงจะไม่ผิดนักนะครับตัว Voyager Digital เนี่ยนะฮะถึงแม้จะไม่ได้โดนตัว Terra ไปเต็มๆนะแต่ก็โดน Terra ไปทางอ้อมนะครับเพราะว่า Terra ทำให้ตัว Three Arrow Capital เนี่ยล้มนะครับและทำให้หนี้หรือเงินกู้ที่เขากู้จากตัว Voyager Digital เนี่ยนะครับก็ทำการเป็นหนี้เสียไงเบี้ยไปด้วยพอเบี้ยปุ๊บเนี่ยตัวเองก็เรียบร้อยครับยื่นฟ้องล้มละลายฟื้นฟูกิจการไปตามกันเลยครับจากการรายงานเนี่ยบอกว่า Three Arrow Capital เนี่ยนะครับทำการเบี้ยวหนี้ของ Voyager เนี่ยกว่า 15,000 บิตคอยน์นะครับแล้วก็เป็นเงินสดกว่า350 ล้าน USD นะครับรวมไปรวมมาแล้วก็ประมาณ600 ล้านดอลลาร์เนี่ยโดนเบี้ยวไปเจอแบบนี้จะรอดไหวเลยฮะเรียบร้อยครับล้มละลายแน่นอนครับโดยเขาบอกว่าการยื่นเข้าสู่ Chapter 11 เนี่ยนะครับก็เป็นการปรับโครงสร้างองค์กรนั่นแหละเพื่อให้ธุรกิจเนี่ย ดำเนินต่อไปได้นะครับเอาจริงๆการทำแบบนี้ก็เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อเจ้าหนี้แล้วก็ลูกค้านั่นเองครับซึ่งก็สร้างความปั่นป่วนในวงการคริปโตพอสมควรเลยนะครับเพราะเจ้านี้ก็ค่อนข้างใหญ่ไม่น้อยครับล่าสุดเนี่ยตัว Voyager ก็ออกมาบอกว่านะครับเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะการันตีได้เลยนะว่าลูกค้าทุกคนเนี่ยจะได้รับคริปโตของเขาเนี่ยคืนไปนะครับท่ามกลางการปรับโครงสร้างครั้งนี้ครับซึ่งลูกค้าที่ฝากเงินไว้ที่นี่เนี่ยก็ค่อนข้างปวดหัวปวดขมับกันตามๆกันเลยนะครับท่ามกลางดราม่าในโลกคริปโตที่มีมากมายแบบนี้นะครับแล้วก็กระแสพายุล้มละลายของบรรดาสถาบันบรรดากองทุนคริปโตชื่อดังนะครับแต่ก็ยังมีข่าวดีอยู่นะไม่รู้เป็นข่าวดีหรือเปล่านะครับนั่นคือคุณลินอัลเดนนะครับก็เป็นกูรูโลก macroeconomic นะฮะได้ออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยการ liquidation นะครับการเทขายอย่างบ้าคลั่งของ Bitcoin เนี่ยดูเหมือนจะจบไปแล้วนะครับซึ่งเขาเนี่ยพูดถึงแค่ Bitcoin อย่างเดียวนะไม่รวมคริปโตตัวอื่นนะครับโดยเขามองในภาพใหญ่แล้วตอนนี้เนี่ยราคา Bitcoin เนี่ยอยู่ต่ำกว่าราคาที่ควรจะเป็นนะครับหรือว่ามูลค่ามันเนี่ยควรจะมากกว่านี้ครับก็เลยมองว่าเฮ้ยตอนนี้แรงเทขายเนี่ยน่าจะใกล้หมดแล้วบวกกับภาพ macro ขนาดใหญ่นี่นะครับ Bitcoin เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่มีส่วนสำคัญนะครับท่ามกลางความขัดแย้งของ politics ภายนอกประเทศขนาดนี้ครับซึ่งต้องบอกแล้วว่าคุณลินเดนเนี่ยก็เป็นคนที่ชื่นชอบนะครับเรื่องของตัว Bitcoin เป็นสำคัญนะครับซึ่งเขาไม่ได้บอกเรากับคริปโตตัวอื่นนะฮะถึงแม้จะเกิดความขัดแย้งนะครับความตึงเครียดพายุล้มละลายของพวก crypto bank ชื่อดังเนี่ยหรือว่า CeFi ต่างๆนานาเนี่ยนะครับล้มกันเป็นว่าเล่นเนี่ยแต่ตัว Bitcoin เนี่ยไม่ได้มีความกระทบอะไรเลยครับยังสามารถโอนเงินได้ปกติการทำงานของมัน network มันยังเติบโตได้อย่างดีครับยกเว้นแค่ราคาเนี่ยมันร่วงนะครับจากการเกิดความ panic อะไรของผู้คนแล้วก็เทขายรุนแรงของบรรดาสถาบันครับถึงแม้จะมีการล้มละลายของกองทุนหลายตัวนะครับทั้ง 3AC ทั้งเรื่องของ Voyager เองก็ตามนะครับแต่ว่าข่าวดีก็เริ่มที่จะมีมาให้เห็นแล้วนะครับเช่นตัว Celsius เนี่ยได้ทำการ reclaim นะครับหลักประกันออกจากทาง Aave แล้วก็ Compound ซึ่งเป็น DeFi นั่นเองนะครับหมายความว่าเขาเนี่ยนะฮะได้หาเงินมาจ่ายหนี้มาเคลียร์หนี้ของAave แล้วก็ Compound เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งนี่อาจจะมองได้ว่าตอนนี้สภาพคล่องของทางเซลเซียสเนี่ยดูเหมือนจะมีความช่วยเหลือแล้วหรือเปล่าดูเหมือนจะมีเม็ดเงินไหลเข้ามาเอื้อเฟื้อดูแล แล้วก็รอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้นะครับและซึ่งในฝั่งของผู้เชี่ยวชาญท่านอื่นนะครับได้แก่ทาง chairman ของ Rockefeller International นะครับก็ได้บอกว่าเดี๋ยว Bitcoin เนี่ยก็จะกลับมาด้วยนะครับโดยเนื้อหาเนี่ยเขาได้มีการเปรียบเทียบนะครับกับฝั่งของ Amazon นะครับก็เป็นโคตรหุ้นนะครับหุ้นมหากาฬนะฮะที่เคยร่วงแรงๆในตอนวิกฤต .com เนี่ยนะครับแต่ว่าก็เติบโตกว่า 300 เท่าใน 20 ปีที่ผ่านมาครับโดยเขามองว่า network ของ Bitcoin เนี่ยมันเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งราคาเนี่ยมีความผันผวนได้เพราะมันเติบโตอย่างรวดเร็วนั่นเองสุดท้ายนี่นะครับราคาเนี่ยก็จะสะท้อนมูลค่าคุณค่าของมันอยู่ดีครับยังไม่พอนะครับทางกองทุน Fidelity เนี่ยนะครับก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยราคา Bitcoin เนี่ยค่อนข้างถูกมากเลยนะครับแล้วก็ Ethereum เนี่ยค่อนข้างใกล้กับจุดต่ำสุดแล้วครับซึ่งตัวโมเดลที่เขาใช้เนี่ยนั่นคือ Demand Model นั่นเองนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่บอกถึงความต้องการของตัว Bitcoin ครับเขาพูดว่า Bitcoin เนี่ยนะครับก็มีเรื่องของ Stock to Flow ถูกไหม supply ใหม่ๆที่ค่อนข้างจำกัดนะครับแต่เมื่อวันหนึ่งเนี่ยนะฮะทางคนส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าคริปโตหรือ Bitcoin เนี่ยนะครับกลายเป็นส่วนหนึ่งของการลงทุนไปแล้วเหมือนเป็น sector หนึ่งแล้วนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับพวกหุ้นกลุ่ม NASDAQ อะไรพวกนี้หุ้น growth ต่างๆนานาพวกนี้เนี่ยครับมันดูเหมือนมีความสัมพันธ์อย่างสอดคล้องกันครับและนี่คือกราฟความสัมพันธ์ระหว่าง S&P 500 กับตัว Bitcoin นะครับจะเห็นภาพว่าเฮ้ยมันล้อกันตามนั้นจริงๆครับภาพนี้กำลังจะบอกอะไรฮะวันนี้เนี่ย Bitcoin เนี่ยไม่ใช่แบบว่าการลงทุนทางเลือกที่แบบเล็กมากจนแบบมีตลาดของตัวเองจะขึ้นจะลงที่ไม่สนใจใครแล้วแต่วันนี้เนี่ยมันใหญ่มากๆครับและมีความสัมพันธ์กับการกระจายความเสี่ยงของกองทุนต่างๆนานาแล้วครับคนหลายคนก็คือกระจายเงินเข้ามาซื้อ Bitcoin นะครับอาจจะมาแทนที่เป็นหุ้น growth ตัวหนึ่งหรือว่าอาจจะแทนที่ทองคำหรือมีสัดส่วนหนึ่งในพอร์ตอย่างค่อนข้างชัดเจนแล้วจะมามากขึ้นเรื่อยๆอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าวันนี้ NASDAQ มันเติบโตขึ้นหรือมีการเปลี่ยนแปลงทางด้าน politics และนโยบายทางการเงินมากขึ้นเช่นยืดหยุ่นมากขึ้นอัดฉีดเงินมากขึ้นหรือเงินเฟ้อขึ้นเนี่ยนะครับตัวคริปโตเคอเรนซีหรือ Bitcoin เนี่ยก็ได้รับอานิสงส์ตามต่อตามไปด้วยนั่นเองครับในมุมของ network ของ Bitcoin ที่เติบโตอย่างรวดเร็วอะไรแบบนี้ที่นะครับทางกองทุน Fidelity ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ย network มันเติบโตเร็วนะแต่ราคาเนี่ยมันยังดูไม่ไปตามนั้นเลยนะครับเขาจึงมองว่าถ้าดูจากโมเดลนี้นะฮะราคาของ Bitcoin ยังถือว่าถูกกว่ามากครับซึ่งการเติบโตของ network อะไรแบบนี้นี่นะครับมันค่อนข้างคล้ายกับพวก mobile phone นะครับมือถือเห็นไหมก็เติบโตแบบก้าวกระโดดเป็นกราฟลอการิทึมเช่นเดียวกันนะครับหรือว่าการเติบโตของอินเทอร์เน็ตเองก็เช่นเดียวกันครับโดยเขามองว่าในมุมของ Bitcoin เนี่ยนะครับก็จะเติบโตแบบนั้นเช่นเดียวกันและราคาก็จะเติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างที่คุณเห็นในกราฟนั่นแหละนะครับสุดท้ายครับท่ามกลางความตึงเครียดเรื่องของ CeFi ถูกไหมครับแต่ว่าในฝั่งของคน DeFi หรือคน Ethereum เนี่ยก็ยังมองเห็นต่างนะครับ CeFi ก็คือทางองค์กรหรือทาง Exchange ที่เป็น Centralized ถูกไหมฮะซึ่งหลายคนก็รู้อยู่แล้วว่าการรวมศูนย์พวกนี้เนี่ยก็ต้องพึ่งพานะครับหรือว่าเชื่อใจผู้ที่บริหารอยู่ตรงนั้นนะครับและเขาเนี่ยก็เอาไปใช้สอยนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดถูกไหมเอาไปกู้เงินเกินตัววางค้ำประกันอะไรต่างๆนานาแบบนี้แต่ในฝั่งของ DeFi ล่ะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับตอนนี้เนี่ยครับทาง Uniswap ที่เป็น DEX อันดับหนึ่งของโลกเนี่ยก็ยังเทรดกันอยู่ต่อเนื่องนะครับ Aave Compound ที่เป็น Lending Protocol เนี่ยก็ยัง liquidate อย่างสวยงามเลยนะครับเหรียญ Stablecoin ชื่อว่า DAI เนี่ยก็ยัง peg ราคา1ดอลลาร์อย่างปกติครับมีความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นนะครับท่ามกลางความเครียดต่างๆนานาที่เกิดขึ้นในตลาดครับเห็นภาพว่า DeFi ช่วงนี้เนี่ยการทำงานเนี่ยยังดูคงที่ perform ได้ดีกว่าทาง CeFi ที่ตอนนี้เริ่มแตกกันไปตามๆกันแล้วนะครับและนี่คือภาพรวมของตลาดคริปโตแล้วก็ Bitcoin ที่มาเล่าให้ฟังนะครับคุณคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างล่ะคิดว่ามันจะกลับมาไหมหรือว่าพายุการล้มละลายของกองทุนมันอาจยังไม่จบเท่านี้ก็ได้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและใครอยากสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกเนี่ยก็กด subscription ข้างล่างได้เช่นเดียวกันครับคนที่สมัครห้องวงในเนี่ยก็จะรับความรู้คอนเทนต์พรีเมียมนะฮะที่ให้กันแทบทุกวันเลยมีไลฟ์ประจำทุกอาทิตย์แล้วก็มีบทวิเคราะห์จาก research ชื่อดังที่เราไปอ่านแล้วก็มาเล่าให้แก่ฟังกับทุกคนด้วยนะครับตอนก่อนก็ได้นะครับถ้าไม่ชอบก็กด unsub ได้ตลอดเวลาครับผมโอเคขอบคุณทุกคนนะแล้วมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างครับในคลิปพูดถึงภาพรวมของตลาดคริปโตแล้วก็บิตคอยน์นะครับเพราะซึ่งล่าสุดเนี่ยพายุการล้มละลายดูเหมือนจะยังไม่จบนะครับตั้งแต่มีเรื่องของ Terra Luna ถูกไหมครับที่สร้างความหวาดกลัวไปยังทั่วตลาดครับ Celsius Crypto Bank ชื่อดังเนี่ยนะครับก็ขาดสภาพคล่องนะครับแล้วก็วิ่งเต้นหาเงินกันให้ควักเลยนะครับ Three Arrow Capital นะครับที่เป็นกองทุนชื่อดังเนี่ยก็ฟ้องล้มละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทางสิงคโปร์นะและสุดท้ายนะครับจากการเบี้ยวหนี้ของทาง Three Arrow Capital เนี่ยนะครับไอตัว Voyager เนี่ยที่เป็นคริปโตโบรกเกอร์ชื่อดัง ก็ผ่านล้มไปด้วยนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยจากรายงานนะครับตัวเลขการเบี้ยวหนี้กว่า600ล้านเหรียญเลยครับพอฟ้องล้มละลายพอปรับโครงสร้างอะไรแบบนี้นี่นะครับเขาก็ไม่สามารถที่จะการันตีได้ว่าลูกค้าเนี่ยจะได้รับคริปโตของเขาคืนครบกำหนดครบถ้วนนั่นเองครับก็ค่อนข้างน่าเศร้าในโลกคริปโตเป็นอย่างมากนะครับบิตคอยน์เนี่ยก็หลุด 20,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ในอีกฝั่งนึงล่ะในฝั่งของการกาวบ้างแหละนะครับมีใครมองว่าคริปโตช่วงนี้เนี่ยน่าซื้อน่าสนใจบ้างนะครับก็ต้องอันดับแรกเลยคุณลินอัลเดนที่เป็นกูรู macro ชื่อดังเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้พายุการ liquidation หรือการแบบ sell panic sell ของ Bitcoin เนี่ยน่าจะเริ่มหายไปแล้วนะครับหรือพูดอีกนัยนึงอาจจะแบบเข้าใกล้จุดต่ำสุดแล้วหรือเปล่าใกล้จะกลับตัวแล้วหรือเปล่าครับหากดูในมุมของข่าวเนี่ยก็มีข่าวดีมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับเช่นตัวเซลเซียสเนี่ยก็ดูเหมือนจะหาเงินมาเติมมาใช้หนี้ได้ทันท่วงทีนะครับซึ่งอาจจะแสดงว่าเขาเนี่ยเริ่มมีสภาพคล่องหรือมีเม็ดเงินเข้ามาช่วยเหลือแล้วในฝั่งของกองทุนชื่อดัง Fidelity เนี่ยนะครับก็มองว่าตอนนี้ Bitcoin ยังราคาถือว่าถูกมากนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเอาไปเปรียบเทียบใน network ของ Bitcoin กับพวกอินเทอร์เน็ตนะครับหรือแม้กระทั่ง mobile phone นะฮะเห็นว่ามันเติบโตมากขึ้นมากขึ้นต่อไปเรื่อยๆมี user ที่เพิ่มขึ้นการใช้งาน traffic ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับราคามันก็ควรจะเติบโตมากขึ้นไปด้วยครับซึ่งราคา Bitcoin เนี่ยถือว่าอยู่ต่ำจากจุดราคาประเมินนั้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับเขาจึงมอง Bitcoin เนี่ยกำลังถูกมากครับประกอบกับ Bitcoin ตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่แบบเป็นเหมือนการลงทุน no name ทางเลือกที่แบบมีตลาดของตัวเองเล็กๆแล้วนะครับคือนี่มันมีความใหญ่มากมันอาจจะอยู่ในพอร์ตของนักลงทุนพอร์ตของกองทุนและมีสัดส่วนที่เป็นสำคัญจากการบริหารจัดการกองทุนทั่วไปแล้วครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีความผันผวนที่ล้อกับทาง S&P 500 นะครับหรือแม้กระทั่งล้อกับทาง NASDAQ ที่เป็นหุ้น growth ด้วยครับแล้วก็มองว่าถ้าอนาคตนะครับเป็นการเปิดกว้างเรื่องของการถูกกฎหมายความรู้ความเข้าใจเรื่องของ Bitcoin ที่มากขึ้นเนี่ยในอนาคตผู้นักลงทุนจะเข้ามาซื้อ Bitcoin เป็นส่วนหนึ่งของพอร์ตหุ้นของเขาด้วยนะครับเขาจึงว่าตอนนี้เนี่ยมันใกล้ที่จะจุดกลับตัวแล้วหรือว่าใกล้ที่จะกลับมาแล้วนั่นเองครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะก็ไม่มีใครรู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับก็ลองใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงคอมเมนต์มาคุยมาเล่าให้ฟังกันได้นะครับแล้วเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.